อ่า สวัสดีครับ ผมนาย Kururu LABO จากเว็บ ไอ เอ็น เอ นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเกี่ยวกับการเพิ่มรายละเอียดให้ mod นะครับ หรือ เอ็ม ซี mod dot info นะครับ เป็นไฟล์ อ่า เดี๋ยวขั้นแรกเราเปิด อี คิว ขึ้นมา มันจะไปอยู่ส่วนไหน เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ทีหลังนะครับ อ่ะ เราเห็นโค้ดเก่าเรา เดี๋ยวเพิ่งไปสนใจมัน เดี๋ยวผมกดรันให้ดูก่อนนะครับว่าส่วนที่เราจะมาสอนวันนี้มันจะอยู่ในไหน ก็คืออยู่ในปุ่ม mod นี่นะครับ ปึ๊บ จะมี inlet นะครับ อันนี้จะไม่มีข้อความอะไรเลย แต่อันอื่นนี่จะแบบมีสวยงามแบบแต่งนู่นแต่งนี่ได้ เดี๋ยววันนี้เราจะมาสอนในการแต่งอันนี้นะครับ อ่า ขั้นแรกเราก็เปิดแพ็กเกจ Minecraft มาครับ สร้างใน Common หรือ เอส อาร์ ซี ก็ได้ครับ กด New File เสร็จแล้วก็ Other นะครับ แล้วให้เราพิมพ์ตรงคำว่าวิสัทคำว่าไฟล์ ให้เราดูครับ มันจะเป็นกระดาษเปล่าอันนึงนะครับ เราทำการกด next พิมพ์ว่า mcmod dot info อ่า อันนี้เราก็กด finish เสร็จเรียบร้อย ขั้นแรกให้เราทำการเปิดก้ามปูครับ เปิดปุ๊บ ต่อมา ถ้าทำการเปิดปีกกาเพื่อประกาศว่าตรงนี้เป็น mod ส่วนที่หนึ่งของเรา ขั้นแรกให้เราพิมพ์ฟันเครื่องหมายฟันหนู mod id ปุ๊บ เครื่องหมาย semicolon เครื่องหมาย colon พูดผิด แล้วก็ ไอ ดี mod นะครับ inlet ไอ ดี mod ของเรา ไอ ดี mod ได้จากเขา main นะครับ ในไฟล์ที่เราประกาศเป็นไฟล์หลักของเรานะครับ ก็คือนี่ครับ mod ไอ ดี ก็คือ inlet เราก็จะใส่ตรงนี้เป็น inlet นะครับ แล้วก็ name ตรงนี้ก็เป็น name ปึ๊บ colon อันนี้ใส่อะไรก็ได้ครับ ไม่จำเป็นต้อง ไม่จำเป็นต้องเหมือนตรงนี้นะครับ อ่า เราจะใส่เป็น inlet tut developer development แล้วกัน อ่า เราก็ใส่เครื่องหมายลูกน้ำอีกที อ่า ต่อมาเราจะใส่รายละเอียดนะครับ description ปึ๊บ colon อ่า ตอนนี้เราจะใส่เป็นภาษาอะไรก็ได้ ข้างบนก็ภาษาอะไรก็ได้นะครับ ตรงนี้ แต่ ไอ ดี mod ต้องตรงกับ ไอ ดี ตรงนี้นะครับ อ่า เป็น เขียนว่า ฝึกสอนเกี่ยวกับ inlet dot net อ่า เอางี้ละกันนะ ง่ายๆดีปึ๊บ อ่า เครื่องหมาย ต่อมาเป็นเวอร์ชั่นที่จะแสดงใน info นะครับ info ก็คือไอที่เราผมเปิดให้ดูเมื่อกี้ นี่คือเวอร์ชันที่จะแสดงนะครับ ก็คือเอาเป็น ห้าห้าห้า อะไรก็ได้แล้วแต่ครับ อ่า แต่ที่จริงเวอร์ชันมันจะเป็นเวอร์ชันนี้นะครับ ต่อมาแล้วต้องการ Minecraft เวอร์ชันเท่าไหร่ ตอนนี้เราทำ Minecraft เวอร์ชันอ่า เป็น หนึ่งจุดสี่จุดสอง เพราะเราทำ หนึ่งจุดสี่จุดสอง อยู่ ต่อมา enter logo file logo file ปึ๊บ colon ปึ๊บ เอาเป็นที่อยู่ของไฟล์คือ slash inlet slash image slash image slash อ่า เป็น logo png เครื่องหมายนี้ตามหลัง ต่อมาคือ ยู อาร์ แอล ครับ ก็คือที่อยู่เว็บของเรา ถ้าเรามีก็ก็ใส่ ถ้าไม่มีเราก็ไม่ต้องพิมพ์ส่วนนี้ขึ้นมานะครับ ส่วนนี้เราจะทำเป็น http slash slash web inlet net slash ปิดปึ๊บ อ่า เรียบร้อยของส่วนนี้นะครับ อ่ะ ต่อมาเราจะใส่ author ก็คือเจ้าของของ mod นี้ใครสร้างขึ้นมาใส่วงเล็บปึ๊บ ถ้าคนเดียวเราก็ใส่แค่คนเดียว แค่อย่างนี้พอครับ อันนี้เราจะใส่หลายๆคนสมมุติเอาเป็น Kururu LABO อ่า member bank z อ่า มีใครอยู่หน้าเว็บก่อน เดี๋ยวขอดูก่อน เอาหลายๆคนเลย ใครอยู่หน้าเว็บผมก็จะใส่ใส่ยัดลงไป อ่า มีหมูหมุยอะไรก็แล้วแต่ไปนะครับ หมูหมุยพุง <laughs> อ่า ตอนนี้เราก็ใส่ครบแล้วนะครับ ให้เราทำการปิดเครื่องหมายไอ้นี่ด้วยนะครับ อ่า เดี๋ยวนะครับ แต่ผมขอแก้นะครับ เครื่องหมายฟันหนูนี่จะครอบเป็นข้อความแล้วนะครับ พอใส่เสร็จแล้วก็ปิดเครื่องหมายปีกกาไปปุ๊บ ไม่ใช่ปีกกา เครื่องหมายก้ามปู โอ้ผิดผิด <laughs> ต่อมาเราก็ทำการใส่เครดิตนะครับ ปึ๊บ เครดิต S ปึ๊บ R made by I N S development อ่า เอาเป็นอย่างนี้แล้วกันนะครับ อ่า ตอนนี้เรา ถ้าเราจะใส่ screenshot เราก็ใส่เป็น screenshot ก็คือรูปภาพของเรา ก็ว่าไปสกรีนที่หนึ่ง อ่า เดี๋ยวผมใส่ไปด้วยละกัน screenshot อ่า image และโลโก้ ไม่เอาโลโก้ เอาเป็น เอส เอส หนึ่ง แล้วกัน png slash slash inlet image slash ss สอง png อ่ะ อะไรก็ได้ก็ว่าไป จะเอากี่รูปก็แล้วแต่คุณเลยนะครับ อ่า ต่อมาเราจะทำการว่าสมมติเราต้องการ mod อื่นในการใช้ mod ของเรา สมมติเอาเป็น dependency ปึ๊บ เครื่องหมายก้ามปูเราจะเอา fork ก็คือเราต้องการอยู่แล้วอันนี้ ไม่ต้องพิมพ์ก็ได้นะครับ ส่วนบรรทัดนี้ เอาเป็น mod บาบา บาบา ก็ว่าไป ก็คือเป็นส่วน ไอ ดี นะครับ อ่า ตอนนี้เราก็พิมพ์เสร็จหมดแล้ว เดี๋ยวเราจะไปลองทดสอบดูกันก่อน อ่า อันนี้ก็จะขึ้นนะครับ ใคร N L S T T Development ฝึกสอนเกี่ยวกับหมวดรายละเอียด อะไรก็ว่าไป อ่า ตอนนี้เราก็จะไปทำรูปกันนะครับ ปึ๊บ พับไป เปิด Photoshop ขึ้นมาเหมือนเดิม Photoshop อ่า ตอนนี้เราก็เปิดมาแล้วนะครับ Photoshop เราจะเอาเป็นขนาดเท่าไหร่ก็ได้แล้วแต่นะครับ ผมจะเอาเป็น หกร้อยคูณสองร้อย แล้วกันนะครับ หกร้อยคูณสองร้อย เอาแนวกว้าง อ่า เดี๋ยวผมจะทำเป็น ไอ เอ็น เอส แล้วกัน พิมพ์ไป อ่า ตัวหนังสืออยู่ไหนวะ อุ๊ ไม่ขึ้น หนังสือไม่ขึ้น สักครู่นะครับ แคนเซิลไปก่อน ทำไมตัวหนังสือไม่ขึ้นก็ไม่รู้ <laughs> เออ เออ อ่า ตัวหนังสือไม่ขึ้นผมก็เอาเป็น ละเลงสีไปแล้วกัน อ่า ละเลงสีไป เป็นสีฟ้า ผมชอบสีฟ้า ปึ๊บ ทำไมตัวหนังสือมันไม่ขึ้น เพราะอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เดี๋ยวผมค่อยหาวิธีแก้ให้หลัง อันนี้จะทำรูปอะไรก็แล้วแต่คุณเลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องทำเหมือนหรอก อ่า ลองกดดูอีกที ไม่ขึ้น ตัวหนังสือไม่ขึ้น ช่างมันครับ <laughs> ช่างมัน ช่างมัน เดี๋ยวเราเอาผู้กันด้นสดเลย เออ เอาเป็นสีอ่อนๆหน่อย สีขาวๆออกเนื้อๆหน่อย I I E อ่ะ เอาแค่นี้พอแล้วกันนะ นี่คือส่วนโลโก้ โลโก้ ปึ๊บ เราก็จะเซฟเป็น .png desktop เป็นโลโก้ .png อ่า ต่อมาเราก็จะทำส่วนของรูปภาพที่หนึ่ง รูปภาพที่สองนะครับ แล้วก็เอาเป็นยังไงดีนะ อ่ะ เหมือนเดิมเลย ขนาดเท่าเดิมเราขี้เกียจเปลี่ยน นี่คือรูปภาพที่หนึ่งนะครับ รูปที่หนึ่ง หนึ่ง อ่า เสร็จ เซฟเป็น พี เอ็น จี เอส เอส หนึ่ง อ่า ต่อมาเราก็เอารูปที่สองด้วย เป็นสีอื่นหน่อย สี สีชมพูเลยแป๊ดๆหน่อย ภาพที่สอง ปึ๊บ ปึ๊บ เนี่ย ผมลายมือไม่ค่อยสวย จับเมาส์ยังกากเลย <laughs> เอส เอส สอง เซฟ เราก็ปิด Photoshop ไป ปิดไปเลย เราก็จะได้ไฟล์ เอส เอส สอง เอส เอส หนึ่ง โลโก้ อ่า เดี๋ยวเราจะทำการไปเปิด ไปใส่ในโฟลเดอร์จานะครับ ขั้นแรกเราก็ไปเปิดหาที่อยู่ของมันเลย ที่อยู่ของ เอ็ม ซี พี ที่เราทำ มันจะเป็น tutd ปึ๊บ jar bin ไฟล์ minecraft dot jar นะครับ อย่าลืม เราก็เปิดเข้าไป โฟลเดอร์ผมมีอยู่แล้วนะ เดี๋ยวผมจะใส่เข้ากับโฟลเดอร์เดิมเลย คือ image image มีตัว e ไหม เดี๋ยวดูก่อน image มีตัว s image image ปึ๊บ อ่า อันนี้เราก็แก้ส่วนผ่านเสร็จแล้ว เดี๋ยวผมจะทำการใส่รูปลงไป ปึ๊บ เสร็จเรียบร้อย แล้วเราก็จะมาทดสอบดูว่ารูปจะอยู่จริงไหม เดี๋ยวรอมัน build workspace ก่อนนะครับ เวลายัดไฟล์อะไรแปลกๆใหม่ๆเข้าไป มันจะทำการ build workspace ใหม่ อ่า mod ปึ๊บ อ่า ทำไมรูปไม่ขึ้นวะ <laughs> เดี๋ยวดูแป๊บนะครับ อืม เป็น เป็นอะไรวะ เวอร์ชันห้าห้าห้า ก็คือเวอร์ชันที่เราเขียน แต่เวอร์ชันจริงก็คือ ศูนย์จุดหนึ่ง รูปก็จะอยู่ใน inlet image logo อ่า เดี๋ยวผมขอดูสักครู่นะครับ เป็น inlet ตึ๊ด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  image i m a g e s logo ก็ถูกนี่หว่า ทำไมมันไม่เข้าให้ อืม เดี๋ยวเราจะลองลบผ่านดูเอาเป็นสดๆเลย โลโก้จบเลยสดเลย เดี๋ยวเราจะใส่ในนะครับตัวจาลงไปเลยนะครับ ยัดสดเลย ไม่ต้องอยู่ในโฟลเดอร์โฟลเดอร์ละ อันนี้มันนำ อ่า ก็จะ error picture manager อ๋อ อันนี้ให้รันใหม่ครับ เมื่อกี้รีบไปหน่อย ปึ๊บ error กินอีกแล้ว เดี๋ยวผมจะไปแก้ error ก่อนนะครับ ใจเย็น คลิกไหมครับ bin version อืม อ่า รูปไม่ขึ้น เพราะอะไรรูปไม่ขึ้น เดี๋ยวผมไปลองดูของ เอ็ม ซี พี ก่อนแล้วกันนะ เอ็ม ซี พี เอ็ม ซี พี ดอท พี เอ็น จี เอ เอ็ม ซี พี ดอท พี เอ็น จี จาบิน เอ็ม ซี พี อ๋อ รู้แล้ว ตอนนี้ยังไม่ได้ใส่ที่ใน Minecraft จา นะครับ ผมลืมไป ให้ใส่ใน Escape Minecraft bin นี่ครับ ไฟล์มันอยู่นี่ ขอโทษด้วย ปึ๊บ ปึ๊บ ใส่ไป เดี๋ยวเราจะลองทดสอบกันใหม่ อ่า ไม่ขึ้น เอ็ม ซี พี ดอท พี เอ็น จี logo file อ๋อ ผมใส่ตัวเล็กนี่เอง ผมก็ว่าทำไมมันไม่ขึ้น อ่า เนี่ยขึ้นแล้ว โห เบิ่มเลย ที่จริงเขาให้ใส่แค่รูปนิดเดียวนะครับ ที่จริงใส่แค่ขนาดเท่าเนี้ย เท่าไหนวะ เปิดดูก่อน เนี่ยแค่เนี้ย เล็กๆ ถ้าเราอยากใส่ก็เอาจากตรงนี้มาแก้ก็ได้นะครับ อ่า ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขออภัยในความล่าช้า เพราะก็เพิ่งงมเมื่อกี้เองสดๆ โทษทีครับ เขียนสดไม่จำไม่ค่อยได้ <laughs> อ่า ขอจบเพียงการสอนเพิ่มรายละเอียดให้ Mod เพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ